ถึงตาคิวพระเอกนางเอกนะครับผม
มาตั้งแต่จะโมงก่อน
น่าจะเอ่อเที่ยงคืนค่ะมาหาเที่ยงคืนหรือวะ
เดี๋ยวใต้อีกเที่ยงคืน
ถ้าไทยเที่ยงคืนรอบหนึ่งค่ะ
นี่แม่อันรองเท้าไหม
ไม่เอาวะ
ถอดก่อนไหมมันจะได้ซบได้นะ
อะไรครับ
อะไร
ถอดก่อนเลย
มันจะได้ย่อซบมันนะมันอ่ะ
ฮะ ถอดออก
จะได้ซบอกมันจะได้ย่อมันจะปวดขา
อ๋อ
เออเอาไอ้โน้ตได้วิดีโออะไรเนี่ย
ไอ้ ถ่ายวิดีโอให้นางเนี่ยครับนะ
เยอะ
หรือว่ามันเสียเสียพูดแบบนี้
เป็นภาพครูนะครับ
มันเตี้ยพูดเต็ม
สิ
หนึ่งสอง อันที่ดูเตี้ยเนาะ
แมน
มีน้ำมีน้ำยืน
ต้องหาแนวให้อ่ะ
ไอ้ไอ้นมบอก
เพื่อยืน หรือเตี้ยไป ถ้านุกเกอร์ถอดรองเท้าเหรอนุกเกอร์ หรือเท่ากัน
เออสนุกเกอร์ถอดรองเท้าอย่างพอดี
นุกเกอร์ลองถอดรองเท้า
อ่า ไอ้กลมไปได้
ถอดรองเท้าว่าแม่นใต้ใส่นั่นแหละแต่ว่านุกเกอร์ถอด แม่นบ่
เนี่ย
แต่จะ
มันไปดีเจ้า
ตายต้องใส่นุกเกอร์ถอดรองเท้า เอานั่งบ่
เดี๋ยว ลองก่อน เดี๋ยวลองก่อนเนี่ยก็พอดี
พอดีไหม
ถ้าใส่มันก็จะ
เออ ได้ไหม ได้อยู่
งานนี่ละเอียดแฮงพี่น้องครับผม ช็อตต่อช็อตนะครับ
พี่ต่ายต้องเหยียบเข้ามาอีก อ่า เออฮะ มันต้องเห็นมือตรงนี้
อืม เฮ็ดหนังงำมานะ
เห็นไหม
บูลลี่แต่คน
ได้ แต่ว่าเอกเอกสีส้มได้ป่ะ โอเค
ไม่ใช่ไม่ใช่เอียงหัว
โดน
ลงพื้นยันถ่ายปกลำเรื่องด้วยนะครับผมเอาไปทำโปสเตอร์ลำเรื่องด้วยนะครับ
โดนปิด
ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เอาเอาที่ได้ก็ได้
อะไร
เพราะว่า ตายยังไม่ได้
ก็สิได้แต่ละช็อตนี่บอกเลยว่าบ่ธรรมดา ก็สิกำกับอารมณ์ได้
ใครใครใครเหมือนอีกวะ
ก็เห็นครับครึ่งตัว
โอเค
เอสไงก่อน
ได้ไหม เออได้อยู่
มองมาทางนี้นะครับ
อ่ะลองดูนะครับ หลอดบ้าบู แต่ว่าหน้าพี่ต่ายได้มากเลยเมื่อกี้ หมายถึงว่าจะหลับจริง
จะหลับจริง
จะหลับจริงแล้ว แป๊บนึงนะ
โอเคครับพร้อม
เอาไปเลย
พี่ต่ายต้องเดินเดินหน้าเข้ามาโอเค
แม่จ๋าโทรศัพท์แม่จ๋า
พี่ต่ายฟิวเหมือลอยนะมองไปข้างหน้าเหมือลอย
ทำไมถึงไม่รักฉัน
นิวเช็คเช็ค
เดี๋ยวนะมันจะ มันหยอก
เดี๋ยวค้างไว้ก่อนครับค้างไว้ก่อน
มือกันนะมือกระโจกคนละสี
มือนุกบอก
ถ้าสมมติว่าไม่มือได้ไหม
ยังโดย
หมายถึงอะไร
เขาจะจะจับประมาณนี้ ก็จับประมาณนี้ได้ไหม
อ๋อตอนนี้ไอ้ไว้ไอ้เป็นมือเนาะ
ลองดู
นิวเลย
ก็แสดงว่าต้องเอามือ มือดำด
ทาไหมเอาครีมมาทา
ำมือคนละสีเลย
อุ้ยรูปสวยมาก
ต้องให้มันเป็นแบบ
สวยมากเลย เราติดตามรูปเต็มนะครับพี่น้อง ยังไม่เสร็จนะครับ
โอเค อ่ะลองดู
แขนข้างนี้เกรงไปนะ ผ่อนคลายผ่อนคลายนิดนึง ได้ไหม ผมดูได้ไหม เพื่อทำเอง เองออกมา
ได้ปะ มันเป็นสิ่งที่ตรงไป
เพื่อการแล้ว
เอาเอาเลยครับ
โอเคพร้อมครับ นุกเกอร์ หน้าเข้มไว้นะ พี่ต่ายหน้ามือลอยพร้อมนะสามสอง
มันจะกระเสีย
เอาเอาเอามือขังก่อนก่อนติดกันก็คือจังคือจัง ของอันของนุกเกอร์ไหมคือจังโอบกอดคือจังจับคือจังกอด
เดี๋ยวนะพี่หนุ่มแป๊บนึง
คิดว่า
เออเอาลองมึงพี่หนุ่มลองดูเดี๋ยวมันง่ายขึ้น พี่รักหนูนะ
นุกเกอร์หน้าเข้มนะหน้าเข้ม
อืม
เอาไหมคะ
พร้อมครับพร้อมครับสามสอง
ได้ไหม
โอเคไหมพี่ยิว
กล้องนั้นว่า
อืม
นี่คือรูปสุดท้ายเหรอ
ฮ่าเป็นสั่น ยังไงบ้างครับความรู้สึก
อืมอืมปวดเอว <laughs> ปวดเอวค่ะเพราะว่ามันใช่ยาก
ปวดเอวครับ เออมันใช้ body นะครับ
แต่นี้ได้ได้อยู่พี่หนุ่ม
สู้มาก
อืมอันนี้ได้
แต่ยังได้อยู่เลย
ท่านประหลัดขีกเฝ้าแล้วทอง
เราก็ดันเข้ามา
ท่านประหลัดขีกกันนั้นแล้วครับ
อา
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
อาดันเข้า ดันตัวไต่เข้าไปหานุกเกอร์
จ้า
เห็นบ่ เห็นเห็นเห็นคอไต่เป็นฉากแบบนี้ไหม
เออเออ
เราดันเข้ามาให้คอไต่ตรง
ได้บ่ล่ะ
ได้อยู่
จะได้ไหมได้เลยเพราะ feel หน้ามันได้เลย
อืมเมื่อกี้มันว่าไดมันมันอาปากแต่ว่าตอนแต่แต่ลองมึงเอาเอาตอนอาปากดูพี่โย พี่โยลองเอาตอนอาปากดู
เนี่ย feel หน้าไต่ได้เลยอ่ะ
รู้หนาก็อยู่ดีแต่
นิ้วเหรอ
<laughs> อยู่ได้
เนี่ยถ้าทำตอนนี้ทำมันบ่อาปากมันจะได้เนี่ย
ไอ้ยือไอ้ยือ
แล้วก็เราก็เอาหนาลงจังหน่อยหนึ่ง
อ่า feel โปสเตอร์ละครเนาะ
อืมอันนี้ได้เนี่ย
แต่ยังได้
ไปไปด้านหลัง
ไป
เดี๋ยวรอเดี่ยวแป๊บหนึ่ง
เลิก
ไปพักสายตาจะเข้า
จบสิ้นแล้วนะครับผมโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ